เข้าเมืองศรีพีนะครับหลังจากที่ไปอยู่ในป่านานนะครับ และก็นอกจากขบวนฟ้อนรำแล้วก็ยังมีขบวนผีตะโขนและก็ขบวนถังตั้งนะครับตามมาส่งเสด็จเข้าเมืองด้วย นี่ก็คือตำนานของพระเวสสันดรชาดกและขบวนผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ครับซึ่ง อันนี้เป็นขบวนโชว์นะครับขบวนอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนี้ ได้นำมาประยุกต์นะครับ ซึ่งในพิธีกรรมจริงในวันนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณนะครับจะ ตั้งขบวนที่วัดเจ้าพ่อหวนนะครับ บ้านดุนแล้วก็แห่มาที่วัดพลชัยนะครับ ซึ่งเป็นจารีตประเพณีนะครับ อันนี้เป็น ขบวนประยุกต์นะครับ เพื่อให้ทราบที่มาว่า งานบุญหลวงนั้นก็คือ บุญเทศมหาชาติหรือ การเทศ พระเวสสันดรชาดกนะครับ13 กันนั่นเองนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับอย่างที่เขาบอกว่าช้างเหยียบตาพญาเหยียบเมืองเป็นนิมิตหมายของความรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนอกจากนี้ยังมีท่านสสอ๋องนะครับท่านธนยศทิพย์สุวรรณนะครับท่านก็มาให้กำลังใจทีมงานผีตาโขนของเราด้วยนะครับท่านชัยธวัฒน์เงินสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยรวมทั้งท่านรัฐอธิบดีกรมการปกครองนะครับและก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยทุกท่านนะครับ
ค่ะเสียงที่ ท่านนักท่องเที่ยวได้ยินอยู่ตอนนี้ในรูปขบวนก็จะเป็นขบวนกลองยาวนะคะเป็นชุดการแสดงหนึ่งในขบวนแห่นะคะ ซึ่ง อำนวยการแสดงริ้วขบวนโดยท่านนายอำเภอธนายุทธใจแก้วนะคะนายอำเภอด่านซ้ายท่านผู้อำนวยการวิวัฒน์ประสบทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสองรักวิทยานะคะจัดริ้วขบวนโดยอำเภอด่านซ้าย ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนกลองยาวจากโรงเรียนศรีสองรักวิทยาด้วยค่ะ我们听见就是东北艺术和文化表演，是从ศรีสองรักวิทยา学校的学生。
วันนี้พิธีกรภาคสนามนะครับก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาถิ่นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศและจากทั่วโลกนะครับได้รับชมรับทราบความเป็นมาเป็นไปของประเพณีงานบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนของเราครับ
ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับร่วมสนุกรำเซิ้งไปกับขบวนแห่ของเรานะครับเพื่อความครึกครื้นครับ เป็นการ เฉลิมฉลอง ใน การอัญเชิญพระเวสสันดรพระนางมัทรีและ โอรสธิดาคือ กัณหาชาลีกลับเข้าเมืองนะครับ ก็จะมี ขบวนฟ้อนแห่ และเป็นที่มาของผีตาโขนก็คือว่าชาวป่าชาวเขาที่ท่านไปบวชพราหมณ์ไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่านั้น ตามมาส่งพระเวสสันดร นะครับผีตามมาส่งคน เชื่อว่ายังไงนั้นมาก็เป็นผีตาโขนนะครับ
อาจจะมีที่มาจาก คำว่าผีตามคนใช่ไหมคะในหนึ่งตำนาน นางส่งพระเวสสันดรและพระนางมัทรีเข้าสู่เมืองนะคะ
ครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์หลักๆเด่นๆของผีตาโขนก็คือหน้ากากผีตาโขนนะครับทำมาจากขวดไม้ไผ่นะครับทำประสานด้วยไม้ไผ่แล้วก็เอากะลามะพร้าวกาบมะพร้าวมาทำเป็นหน้าวาดรูปลายให้อย่างสวยสดงดงามนะครับชุดคลุมก็จะเป็นชุดที่เป็นเศษผ้านะครับนำมาประติดประต่อกันแล้วก็ที่เอวนะครับก็จะมีกระดิ่งนะครับซึ่งเดิมนั้นขโมยมาจากควายนะครับที่อยู่ตามคอควายนะครับมัดเป็นเอวแล้วก็โยกย้ายจากโลกก็จะมีเสียงดังกรุ้งกริ้งนะครับเป็นที่สนุกสนานนะครับและถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนะครับไปตรงไหนนี่คือรู้ว่าเป็นผีตะโขนของเรามาแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับจะมีผีตะโขนที่แหม่นะครับสวยสดงดงามนะครับผีตาหวานนะครับผีตาหวานนี่ก็จะมีจุดเด่นทุกๆปีนะครับปีนี้ก็จะเป็นสุภาพสตรีล้วนเลยนะครับเป็นสตรีสตรองนะครับที่ใส่ชุดผีตาโขน
อยู่ในธีม
ใช่ครับ
สโนไวท์นะคะ
ใช่ครับอยู่ในเป็นทีมสโนไวท์เลยนะครับเป็นผีตาหวานหน้าหวานแล้วก็ยังเป็นเบาหวานด้วยนะครับทราบว่าจะ
เบาหวานนี่อาจจะเป็นข้าง
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ทีมนี้
บนหรือว่านำโดยคุณครูปอยนะเป็นคุณครูประถมจากโรงเรียนอนุบาลด่านซ้ายซึ่งมีความ create สร้างสรรค์เปลี่ยนธีมไปทุกๆปีเลยนะคะท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้เป็นซินเดอเรลล่านะครับเจ้าหญิงรอเจ้าชายนะครับรอเจ้าชายจะมาจุมพิษ <laughs> ครับผมเอาละครับต่อมาเป็นทุงครับเชิญคุณครูปูครับบรรยายครับ
ค่ะ 鬼面的原因并不明确，是调查鬼面可能来源于跟随人的鬼及鬼魂来到人类世界，索要礼数和功德，并通过祭祀和打闹获得食物，然后返回自己的栖息地。丹赛县居民举行鬼面节有以下一个信仰原因：第一，为了供奉丹寨县最高统治的神灵。第二，为了顺利迎接พระเวสสันดร入城的游行，这是佛教信仰的一部分。第三，为了顺利6月份的花间节和其余的游行。第四，为了娱乐和欢乐。最后的原因就是为了把过去犯下的不良行为和疾病通过鬼面节带走，然后结束时将其放入满河中流走，完成整个仪式。
ครับผ่านไปนะครับขบวนที่2ขบวนพระเวสสันดรและขบวนที่3ที่กำลังเคลื่อนผ่านตรงเวทีกลางนะครับก็คือขบวนของเจ้าพ่อกวนดร.ถาวรเชื้อบุญมีและเจ้าแม่นางเทียมประกายมาศเชื้อบุญมีซึ่งเป็นผู้นำทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่12 เปา14และผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่สืบเชื้อสายจากเจ้านายโบราณของเมืองด่านซ้ายนะครับเป็นที่เคารพนับถือของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงครับ
ครับพร้อมด้วยคณะของท่านนะครับก็คือพ่อแสนและนางแต่งนะครับพ่อแสนก็คือทีมงานของท่านนะครับซึ่ง สืบเชื้อสาย ทางโลหิตเช่นเดียวกันกับเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมนะครับจะเมื่อตำแหน่งเดิมว่างลงนะครับก็จะมีการเข้าส่งนะครับเพื่อเลือกลูกหลานที่สืบสายโลหิตเข้ามาทำหน้าที่นะครับ
เจ้าพ่อกวน和เจ้าแม่นางเทียม是这个社区中扮演重要角色的人物，他们受到尊敬和接纳，被认为在引导社区和社会的精神方面发挥重要。